สวัสดีค่ะ
ทริปเที่ยวอีต่อง ep.2 กลับมาแล้วค่ะ
วันนี้จะพาไปน้ำตกจ็อกกระดิ่น
ไปเนินช้างศึก
หมู่บ้านปิล็อก
น้ำตกหายโศก
ช่องเขามิตรภาพและ
อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ
ไปดูกันเลย
ตอนนี้เป็นเวลา 5:35 นะคะแล้วเรากำลังจะไปเนินช้างศึกกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่เนินช้างศึกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน
และนี่ก็คือบรรยากาศบนเนินช้างศึกนะคะ ระหว่างที่เรารอพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ
รีวิวความลมแรงนะคะ
และสิ่งที่เรารอคอยก็มาถึงพระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะ ต้นน้ำได้เก็บบรรยากาศช่วงพระอาทิตย์ขึ้นมาให้ทุกๆคนดูค่ะ ขอให้คุณผู้ชมทุกคนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา และมีเสียงหัวเราะในทุกๆวัน และนี่ก็คือลุงคนขับที่พาเราไปเที่ยวในทริปของวันนี้ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ช่องเขามิตรภาพไทยพม่านะคะเดี๋ยวเรากำลังเดินเข้าไป
และเราก็มาถึงช่องมิตรภาพชายแดนไทยพม่าค่ะ โดยตรงนี้เราสามารถที่จะเดินจากไทยไปพม่าได้ค่ะ แต่ว่าเราจะเดินได้แค่นิดเดียวนะคะ ที่จุดที่เขาให้เดินค่ะ แล้วเราก็เดินกลับมาค่ะ วิวสวยสุดๆไปเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่พม่าแล้วค่ะ
และเราก็ทำการเดินจากพม่ากลับไปไทยนั่นเอง พอพูดแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันไกลนะคะ แต่ว่ามันนิดเดียวเอง จากนั้นเราก็มาที่เนินเสาธง ในจุดนี้เราจะถ่ายได้แค่ฝั่งไทยนะคะ เนื่องจากฝั่งเมียนมาจะมีกฎกติกาไม่ให้ถ่ายคลิปและรูปภาพนะคะ
ตอนนี้เรากลับมาที่หมู่บ้านอีต่องนะคะ
จาก EP 1 ที่เป็นบรรยากาศบ้านอีต่องตอนกลางคืนนะคะ ตอนนี้เป็นบรรยากาศในช่วงเช้านั่นเอง ก็จะได้อีก feel หนึ่งไป มีความสงบมากๆเลยค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีมากเลย เย็นสบายดีค่ะ ตอนนี้ต้นน้ำได้พาทุกคนมาเดินแถวบริเวณบ่อน้ำนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีที่พัก มีคาเฟ่ แล้วก็มีร้านอาหารด้วยค่ะ สามารถที่จะทานอาหาร เครื่องดื่ม เบเกอรี่ต่างๆ และยังได้ชมบ่อน้ำและธรรมชาติไปด้วย ฟินสุดๆไปเลยค่ะ ใจฟู
ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ที่พักแล้วนะคะ ก็ขอตัวไปกินข้าวไปดูต่อว่าต้นน้ำจะไปไหนกันต่อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะคะ
ในอุทยานแห่งชาติทองผาภูมินี้จะมีประมาณ 3 จุดใหญ่ ๆ ที่เราจะมาชมวิวกันนะคะ โดยจุดแรกที่เราเดินมาดูกันคือเนินกูดดอยช้างเผือกค่ะ และมาถึงจุดที่ 2 คือจุดชมวิวเนินช้างพลายค่ะ และในจุดที่ 3 คือจุดชมวิวเนินช้างเผือกนั่นเอง ในจุดชมวิวนี้เราสามารถเห็นเขาช้างเผือกได้เลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกจ็อกกระดิ่นแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกแล้วนะคะ
เย
เย้
น้ำเย็นมากนะครับ
น้ำเย็นมากเลยค่ะ
มีปลาด้วยนะ
จริงเหรอ
นี่ไง
โอ้ย
ปลาตอบ
และเราก็ได้เดินออกจากน้ำตกจ็อกกระดิ่นแล้วนะคะ เรากำลังมุ่งหน้าไปหาของหวานกินกัน และไปหาข้าวทานกันค่ะ ซึ่งเป็นร้านของลุงและลูกของลุงที่ขับรถนำเราไปเที่ยวในวันนี้นั่นเอง
ค่ะ
จริงๆเราเพิ่งไปดูย้อนหลังของคันเลนมา ก็เพิ่งรู้ว่าคันเลนก็เพิ่งมากินที่นี่มาเขาเลี้ยงเต่าด้วย
ค่ะ
จากนั้นเราก็ได้กลับที่พักมา และระหว่างเดินเที่ยวแถวที่พัก ที่ที่พักเขาก็พาเราไปที่น้ำตกหายโศกนั่นเองใจดีมากๆเลยค่ะโดยพี่ที่พักได้เล่าให้ฟังว่าเขาได้มาเล่นน้ำในตรงนี้ตั้งแต่เด็กๆเลย
ค่ะ
และน้ำตกตรงนี้ยังเป็นน้ำตกที่อยู่เหนือจ็อกกระดิ่นอีก เราก็สามารถเข้ามาเล่นน้ำที่นี่ได้เหมือนกันค่ะ แต่อย่าลืมรักษาบริเวณนั้นห้ามทิ้งขยะด้วยนะคะ จากนั้นเราก็มาที่เหมืองปิล็อกค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เหมืองปิล็อกนะคะ ให้ดูบรรยากาศ
เอาบรรยากาศของเหมืองปิล็อกมาให้ดูนะคะ มีหลายที่ที่เราสามารถที่จะถ่ายรูปเล่นหรือว่าชมวิวต่างๆได้เลยค่ะ ธรรมชาติสุดๆ มีปลาคาร์ฟหลายตัวด้วย และในตอนเย็นเราก็มาหาของกินที่หมู่บ้านอีต่องค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็ฝากติดตาม EP 3 ด้วยนะคะ ว่าพวกเราจะไปไหนกัน